อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินทร์นะครับผม แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ลูกศิษย์หน้าร้าน ลูกศิษย์ออนไลน์นะครับ อ่า แล้วก็ผู้ติดตามช่อง YouTube นะครับ พงศธรสอนอาชีพนะครับ อ่า วันนี้ วันนี้พามาชมบรรยากาศการ การขายนะครับ หลังจากที่ผ่านช่วงวิกฤตมานานนะครับ วิกฤตไม่ใช่หมายถึงฝน ฝนตกนะครับผม ตกมาประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ตกไม่หยุดนะครับ แต่วันนี้ดูท่าแล้ว น่าจะไม่ตกนะครับ ดู ดู ดูอากาศน่าจะปลอดโปร่งนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมวิธีการ เอ่อ บรรยากาศการขายหน้าร้านนะครับ นี่เป็น เวลาตอนนี้ประมาณช่วง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็คนก็เดินนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่า นะครับ ก็เราก็มีเทคนิคในการทำนะครับ ก็อาจจะต้องมีการเอาเบ้าออกจากหลุมบ้าง อ่า เอา เอาเบ้าออกจากตัวเตาบ้างนะครับ เพื่อว่าที่จะให้เบ้ามันไม่ร้อนนะครับ บาง บางทีถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยมันจะร้อนนะฮะ เราก็ใช้วิธีการเอียง เพราะว่าเรา เราทำไว้เยอะนะครับ อ่า เรา เรา เราทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าลูกค้ามาเดี๋ยวมันจะไม่ทัน อันนี้เป็น เป็น เป็นวิธีการขายของตลาดนัดนะฮะ เพราะว่าเวลาคนมาเนี่ยมันเอาไม่ทันนะครับ เราต้องทำตุนไว้นะฮะ เซนขยับแป๊บ ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือเป็น เป็นเทคนิคในการขายตลาดนัดนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าใครออกขายเนี่ย เรารู้ว่าช่วงไหน ช่วงที่เป็นช่วงพีคเนี่ย เรา เราก็สามารถตุนไว้ได้นะครับ ประมาณลักษณะนี้นะ นะครับ ถ้าเรารอลูกค้ามาเนี่ย เรา เราทำไม่ทันนะครับ อันนี้สำหรับใครที่เลือกทำเลที่ขายตลาดนัดนะ นะครับ จะต้องใช้วิธีการนี้นะครับ อ่า พอลูกค้ามาเนี่ย เราก็หยิบ หยิบแป๊บเดียวนะครับ มันก็จะหมดนะครับ เพราะ เพราะว่ามันจะเป็นคนละสไตล์กับตัวที่เป็นทำเลที่ว่าคนเดินเรื่อยๆ อย่าง อย่างของผมเนี่ยจะมีสองสาขาที่รวมสุขด้วยนะครับ สาขานั้นเนี่ยจะไม่ค่อยตุนเท่าไหร่นะครับ จะทำออกเรื่อยๆนะครับ จะทำตามลูกค้านะครับ ลูกค้ามาก็ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับ ที่นี่เป็น อ่า บรรยากาศตลาดนัดนะครับ เพราะว่าคนมันเดินเยอะนะครับ เวลามาเนี่ยมาพร้อมกันนะฮะ เรา เราต้องใช้วิธีการตุนไว้นะครับ ไม่งั้นเราไม่ทันขายนะ นะครับผม อันนี้เป็นเทคนิคดีๆที่ ที่ ที่ผมจะแนะนำนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็ฝาก ฝาก ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังคนที่ต้องการจะเรียนสูตรด้วยนะครับผม ตอนนี้เรามีสูตรสอนสูตรทั้งออนไลน์แล้วก็เรียนหน้าร้านนะครับ มีสองแบบนะนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับ นี่เราสอนราคาไม่แพงนะนะครับ เราสอนกันทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ สอนจริงหน้าร้าน แต่ว่าถ้าเรียนออนไลน์เนี่ย ลูกค้าสามารถเรียนได้ตลอดเลยนะครับ โอเค เรียนสูตรของเราเนี่ยก็คือว่าเรียนสูตรเนี่ยก็คือได้สูตรไปเลยนะครับผม เราไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะนะครับ บางคนสงสัยนะ เอ๊ะพี่มีสูตรแป้งสูตรอะไรให้เลยไหม เราบอกทุกอย่างนะครับ สูตรแป้งสูตรกะทินะครับ ลูกค้าก็เหมือนได้สูตรเป็นของตัวเองไปเลยนะครับ ใส่ชื่อแบรนด์ของตัวเองได้เลยนะครับ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยหาซื้อเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องสั่งผ่านเรานะครับ อ่า ถ้าเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาสั่งกับเจ้าของแบรนด์เนี่ย หมายถึงว่านั้นเป็นระบบแฟรนไชส์นะครับ อ่า ซึ่งผมเองไม่ค่อยชอบระบบนั้นนะ ผมชอบระบบนี้มากกว่า คืออยากให้ลูกศิษย์เนี่ยไป ตั้งหลักตั้งตัวได้เลยนะครับ ไป ไปใส่แบรนด์ของตัวเองได้เลยนะครับ อ่า ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะนะครับ ขนมครกเราก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เพียงแต่ว่าเรามีเทคนิคให้นะครับ ความจริงมันก็ยากแหละครับ แต่ว่าคือเราเจอปัญหามาหมดแล้วนะ เราประยุกต์มาหมดแล้วมันก็เลยง่ายนะครับ อ่า งานออกมาก็จะเป็นแผ่นลักษณะนี้นะครับ อ่า โอเค ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับใครที่ ที่ ที่ก็กำลังขายของอยู่นะผม ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ผมเองหรือว่าคนอื่นๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีช่วงที่ฝนตกบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ นะครับ ขาย ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ผมเองวันฝนตกผมก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะครับ <chuckles> อ่า โอเค ฝากประชาสัมพันธ์มายังลูกศิษย์นะครับผมทุกๆคนนะครับ ที่ ที่เรียนกับเราไปนะ แล้วเกิดว่าเกิดยังทำไม่ได้อะไรเนี่ย มีปัญหาตรงไหนเนี่ย กลับมาเรียนเพิ่มได้นะครับ กลับมาเรียนเพิ่มที่ร้านได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ อ่า เราสอนให้ตลอดนะ หมายถึง หมายถึงว่า ถ้าเรียนเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่เป็น ไม่เก่งกลับมาเขย่าแป้งเพิ่มได้นะครับ มาอะไรเพิ่มได้ตลอด ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับผม ก็ เป็น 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 เป็นนโยบายหลักของเราที่จะสอนนะครับ อยาก อยากให้คนได้มีอาชีพนะครับ ตั้งหลักตั้งตัวได้ ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์เราหลายๆคนนะครับ ไปเปิดร้าน เปิดอะไรเป็นของตัวเองได้เรียบร้อย เราก็ดีใจนะครับผม เห็นส่งรูปส่งอะไรมาให้ดู เราก็ซาบซึ้งใจนะครับ ที่ว่าเออเราได้ช่วยเขานะครับ ให้ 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 ให้เขาได้ตั้งหลักตั้งตัวได้นะครับ อา ครับผม อ่า แม่อินทร์ขนมครกชาววังมีทั้งหมด สอง สาขานะครับ มีที่สาขาตลาดรวมสุข แล้วก็สาขาตลาดมิ่งก็คือที่นี่นะครับ แบริ่งซอยสามนะครับ สาขานี้เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ แต่ว่าที่สาขารวมสุขเนี่ยจะหยุดวันอาทิตย์นะครับ ใครอยากชิมหรือว่าใครอยากมาชิมรสชาติดูก่อนเนี่ยก็เข้ามาชิมได้นะครับ อ่า ตลาด สาขานี้เปิดประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ขายถึงประมาณสองทุ่มนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็สุกแล้วครับ แต่ว่าเราก็เอามาอุ่นไว้นะครับ อุ่น อุ่นรอลูกค้านะครับ เพราะว่าข้างหน้ายังมีอยู่นะนะครับ เป็น เป็น เป็นช่วงสแตนบายรอลูกค้านะครับผม ช่วงนี้นะครับ ก็ ก็เตรียมรอลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาก็จะได้ขายได้ทันนะครับ อ่า นะครับ ของเราก็จะมีหลากหลายไส้นะครับผม มีไส้มะม่วง มันม่วง มะพร้าว แห้ว เผือก ฟักทอง ต้น อ่า ฝอยทอง ต้นหอม ข้าวโพดนะครับผม เรามีสลับหมุนเวียนกันไปของแต่ละวันไม่เหมือนกันนะ ให้ลูกค้าไม่เบื่อนะครับ โอเคนะครับผม ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เป็น เป็น เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังจะเริ่มธุรกิจนะครับ เพราะว่า เพราะว่าบางทีได้เห็นบรรยากาศได้อะไรเนี่ย ก็อาจจะมีพลังหรือว่ามี เออ ความคิดอยากจะมาขายมั่ง อะไรอย่างเงี้ย น่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็น เป็นการ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังสนใจนะครับผม โอเค โอเคนะครับ สำหรับใครที่แวะเข้ามาดูก็ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวไว้วันหน้าเนี่ยผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับ แต่วันนี้น่าจะหมด น่าจะถ่ายได้แค่นี้ครับผม อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ